หนึ่งสองสามไป
โอ้ผ่านรอบแรกเก่งมาก <laughs> เจ็บไหม
ไม่ไม่ติดว่าปี
อ่ะ อ่ะใครจะไปเอา
เรียกเลยที่บอกว่ามึงก่อนกระติกไปเลย ยังบ่ได้จามอยู่
รวมแล้วกูกับจ้ามึงกันยังไง
บ่ได้ ไอ้ดึง
มันเบาไหลมันตัวหน่อย
เหยียบเหยียบไปแฮงกูละขามึงลงไปนำเด็ก
เอาเล่นให้เต็มที่คุณครูเขาสร้างฐานเป็นอาทิตย์ผู้เดียว
หนึ่งสองสามไป
กอดไปเลย
เวีย เวีย
ว้าว
หมวกกู หมวกกู
อย่าห้ามก่อนนะเว้ย
หมวกกูเอาใหม่เยียขึ้นมาดู
หาวิธีเอาให้มันได้
โอ้ยหมวกกัน
บ่แล้วสงสารมาสำเร็จเนี่ยแหละเอาเอาเสือทำไมวะบ่ได้สารบันสรุปจนต้นเบิด
มึงไม่ใจแล้วนะ